พันบาท ของที่ไก่สักผ้า ข้างในไก่สักผ้าครับพี่น้อง จำนวน สี่แสนบาทสาธุ พลตำรวจเอก
อ่านะครับขอบคุณขอบคุณเด้อนะครับพี่น้องนะครับคณะกรรมการมาใหม่ชุดนี้ครับตัวแต่มาใหม่ นะครับนางรำดาราสาวสวยจาก นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับนางเอกพระเอกนี่นะครับ นะครับนางเอกพระเอกสาวสวยพี่น้องมาอุดหนุนซอยเพิ่นเด้อเนี่ยนี่ลูกกำลังเข้ามารับในนะครับตอนเหลือเครื่องซักผ้านะตู้เย็นมันออกไปแล้วเหลือเครื่องซักผ้า แล้วก็จากนั้นก็มีจักรยานนะครับจักรยานนะครับจักรยานยังเหลือแล้วก็พัดลมพี่น้องนะครับพัดลม พัดลมเปลี่ยนอีก อ้าวพัดลมออกอีกแล้วครับเป็นการพระเอกคุณลูกรอ พระเอกคุณลูกรอ อ่า นะครับ อ่าพัดลมออกอีกแล้วนะครับพัดลมออกอีกแล้วพี่น้องนี่นะครับคือ ทานน้ำไอจากพี่น้องบัตรละยี่สิบบาทครับผู้เหมาจ่ายสามารถเหมาจ่ายได้นะครับใน หนึ่งร้อยบาทได้หาไปเลยพี่น้องเด้อเดี๋ยวนี้ มีแต่คนสวยๆหล่อๆกรรมการของเรานะครับประมาณยี่สิบกว่าเคาน์เตอร์มาใส่พี่น้องสามารถร่วม สามารถร่วมถ่ายรูปได้ สามารถร่วมถ่ายรูปได้สาวสวย จับฉลากสอยดาวแล้วถ่ายรูปกับดารานะครับสัมผัสเตอร์ตัวเป็นๆครับตัวเป็นๆเนี่ย เอาพันลมออกอีกแล้วครับพันลมออกอีก น้องนางเอกสาวสวยเนี่ยชุดสีแดง นะครับได้สัมผัสมือตัวจริงๆนะ นะครับจับได้ลูบได้แต่ห้ามหยิกนะครับแต่ห้ามอย่าหยิกนะจับได้ลูบได้แต่ห้ามหยิกนะครับมีแต่ผู้งามๆประกาศมีแต่ผู้หน้าตาดีๆนะหน้าตาหล่อๆนะพี่น้องเอ้าโสดทั้งนั้นเด้อ มาโสดทั้งนั้นครับมีแต่คนโสดโสด ไม่อยากได้ลูกเขยของมาอยู่ดีเด้ออยากได้ลูกไผ่ของมาอยู่ดี มีแต่ผู้งามๆครับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับนำทีมโดยนะครับครูบาอาจารย์นะครับพอโจ นี่ยิ่งมาไม่นี่ หมอลำนะครับจินตรา นะคุณลาบสีมาน้องอุ้งอิงน้องฮักแพงมาลำครับนี่ เอาซอยกันครับไม่เป็นสาวลูกคนแน่นอนครับแบบนี้ครับ
เอาทางนี้ก็มีตัวนี้แหม่ <laughs> โอ้ย
เอาถ่ายรูปได้ครับร่วมถ่ายรูปได้นะครับร่วมถ่ายรูปได้ สื่อมวลชนมานะครับช่องยูทูบเบอร์นะช่องยูทูบเบอร์สาวน้อยเพชรบ้านแพงเอามาซอย วัดจอมสอย สอยดาวครับสอยดาวนะครับบัตรละยี่สิบบาทรางวัลใหญ่แน่ตู้เย็นเด้อตู้เย็นด้านหลังนะครับตู้เย็นมีคนจองออกไปแล้วนะครับบัตรละยี่สิบบาท เหลือเครื่องซักผ้าครับวันนี้เนา ถอนแล้วถอนแล้วครับถอนแล้ว ถอนแล้วครับ วันนี้เป็นวันที่สอยดาวมีความสุข สอยดาวมีความสุขที่สุดครับดารานักแสดงนักร้อง มาหลายครับมาหลายพี่น้องนะครับดารานักแสดงนักร้องมาเยอะเลย พี่น้องพัสบัตรละยี่สิบบาทครับบัตรละยี่สิบบาท อ่า ซื้อเลขได้ตะยานซื้อสลากยังหน่อยก็ได้มาม่าพี่น้องเนาะ ได้สักนักร้องสาวสวยในวงของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แล้วอย่างใดอย่างไม่เนาะ
ใครได้รางวัลใหญ่กินดังๆเด้อใครได้รางวัลใหญ่กินดังๆเด้อ
เนี่ยพระเอกสุดหล่อ นี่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  เออไปแม่แม่ถ่ายรูปกับเขาแม่ เออ
วันนี้เป็นวันที่สอยดาวมีความสุขมากเลยครับพี่น้อง สอยดาวมีความสุขครับอีหลีดารานักแสดงมากครบเลยวันนี้ วันนี้ได้สัมผัสกับนักร้องนะครับอย่างใกล้ชิด
<laughs>
จักรยานออกแล้วครับจักรยานออกแล้วพี่น้องเอา ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเด้อในการสนับสนุนนะครับสอยดาวมาละยี่สิบบาท อ่าเพื่อที่พี่น้องเฮ็ดเนี่ยครับกลับไป หนึ่งร้อยเท่าพันเท่าเด้อนะครับไอ้มีเงินล้านเงินแสน เครื่องซักผ้ายังขาดพี่น้องอยู่เครื่องซักผ้า เอารางวัลใหญ่ออกมาเนาะรางวัลใหญ่เนาะ เอาเงินจักรยานที่ออก เออบัดนี้ตู้เย็นใกล้สิออกแล้วตู้เย็นออกไปตู้เย็น ผู้ใดได้ตู้เนาะผู้ใดได้เนาะตู้เย็นเนาะ เอาของมาซอยกันเด้อพี่น้องเนาะเออเนาะนะครับ ที่ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง พระเอกน้อยพระเอกใหญ่ พูดพร้อมๆกันเด้อเด้อ เอาบัตรละยี่สิบบาทได้บายมือพระเอกหมอลำพ่อโอ้ พวกคุณพากันเนาะเนาะ เออบัตรยี่สิบบาทบายมือพระเอกหมอลำหาบ่มีเราเด้อมือนี้เด้อ บัตรยี่สิบบาทได้บายมือนางเอกหมอลำจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอาละมาพี่น้อง ไปกับยุคของวัดในของเราวัดจอมศรี เออปีนี้นี่หมอลำมือนี้โค้งสุดท้ายสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพื่อนได้เอาพระเอกน้อยพระเอกใหญ่ ลงมาซอยขายสอยดาวโอ้ก็จะเส้นหลายผิดปกติในบาทเลยเพราะเป็นเพื่อนสีมาหุ่มเรานั่งเอกติดตาม เอาลังเขามาลังเขามาสร้างหมอลำมาท่านหมอลำ บัตรยี่สิบบาทรางวัลมาสำคัญแล้วตอนนี้สำคัญแต่ว่าสิได้จับมือพระเอกบอว่าสั่น เพราะมันผมเองมาเนี่ยย่านบ่มีผมยืนอยู่เด้อสงสัยสิเป็นแกงตู่หรือจังไหนบ่เอา เออเมื่อตอนนี้ฟังหกลังไปก่อนผมเองจะเป้ามาเออฟังหกลังไปก่อนเด้อ มือพระเอกจับมือนางเอกโอ้ยขอบคุณบอสโจหลายๆเออบอสโจเอาลูกน้องลงมาพระเอกน้อยพระเอกใหญ่มาสอยดาวมาลุ้นรางวัลให้พี่น้องเอาพัดลมบอกอีกแล้วพี่เอา พัดลมบอกอีกแล้วเบอร์แปดสิบสองเอาถ่ายรูปกับพระเอกแค่บาทนี่เป็นพระเอกมอบรางวัลให้นั่น มารอแต่พระเอกอะไรจากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับจากบอสโจ เมื่อนี้บอสโจส่งลูกหลานนะครับส่งลูกลูกลงมาเออองค์เอกมาแล้วแม่เบิ่งซุ้มอุ้งอุ้งนอนก่อนก็ได้ดอกเด้อ เอาพระเอกกะหลายนางเอกกะหลายนี่แต่แต่ผู้รอๆนี่แต่แต่ผู้งามๆพี่น้องอยู่ข้างนอกเด้อ